ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหาชาแนล สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ คิดหวังสิ่งใดให้ไปขอ สำเร็จสมหวังเข้มขลัง มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระพุทธรูปเก่าองค์หนึ่ง ที่ขุดพบอย่างบังเอิญ เมื่อวันจันทร์ที่สองขึ้นสิบสองค่ำปีกุล เดือนสิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง องค์หลวงพ่อเป็นเนื้อดิน ตั้งอยู่บนคันคลองระพีพัฒน์ฝั่งขวา หันหน้าลงน้ำทิศตะวันออก ในท้องที่ตำบลคชสิทธิ์ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ก่อนที่จะพบองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ บริเวณดังกล่าวเป็นเนินดิน ที่มีระดับสูงกว่าองค์หลวงพ่อ มีเฉพาะทางคนเดินแคบๆเท่านั้น ต่อมาได้มีคนงานชลประทาน ประตูน้ำพระเอกาทศรส มาขุดดินที่เป็นเนินนั้น ไปถมริมตลิ่งที่น้ำเซาะพัง คนงานได้ขุดดินมาหลายวันแล้ว จนไปถึงบริเวณที่องค์หลวงพ่อประดิษฐาน ซึ่งเป็นดินที่แข็งมาก ผิดไปจากบริเวณอื่น คนงานจึงขุดดินไม่เข้า แต่ได้ขุดดินไปรอบๆที่พอจะขุดได้ ดินก็แตกเป็นรูปพระ โดยไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นองค์หลวงพ่อ เมื่อชาวบ้านรู้ข่าว ก็เข้ามามุงดูกันเป็นจำนวนมาก บางคนก็พูดว่า พระพุทธรูปมาเกิด แต่บางคนคิดไปว่า คนงานชลประทาน ปั้นองค์พระขึ้นมากันเอง ความอัศจรรย์ของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ตอนเย็น นางฝอย ชาวบ้านคนหนึ่งที่อาศัยอยู่หลังตลาดหนองตาโล ได้เดินผ่านมาทางองค์หลวงพ่อ นางฝอยไม่ได้คิดว่าที่เห็นนั้นเป็นพระพุทธรูป และไม่คิดว่าจะเป็นองค์พระจริงๆ จึงเอาเปลือกอ้อยเป็นธูป และเอาใบมะขามเทศเป็นทอง มาไหว้เป็นการล้อเลียน แล้วก็เดินทางกลับบ้าน แต่ยังไม่ทันถึงบ้าน นางฝอยก็เกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรง จึงนึกขึ้นได้ว่าไปไหว้ล้อเลียนองค์พระนั้นเข้า จึงจุดธูปกราบขอขมาองค์หลวงพ่อ อาการปวดหัวก็หายทันที และตอนเย็นวันเดียวกัน ยายเกลี้ยง บ้านอยู่ใกล้องค์หลวงพ่อ ก็กลายเป็นคนเทียมทรงขึ้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นมาก่อน ชาวบ้านพากันมามุงดูกันอย่างเนืองแน่น มีผู้สอบถามหลวงพ่อว่ามาจากไหน หลวงพ่อบอกว่ามาคล้องช้าง สามวันไม่ได้ช้าง นอนหลับที่แคร่บนต้นไม้ พระเครื่องได้ตกลงมาแล้ว แต่ก็หาไม่เจอ ต่อมาได้มีคนเอาดินมาถมบริเวณคลองระพีพัฒน์ ใช้คนขุดเอาดินขึ้นมาถม เมื่อประมาณ เจ็ดสิบ ปีก่อน ยายหนูถามหลวงพ่อว่าชื่ออะไร หลวงพ่อบอกว่า หากบอกชื่อให้แล้ว จะรับทำสัญญาได้ไหม ยายหนูบอกว่ารับทำให้ได้ หลวงพ่อจึงบอกว่าให้นิมนต์พระห้าวัดมาสวด ให้ตั้งศาลเพียงตา ให้ทำขันห้าทุกๆวัน และจัดงานกลางเดือนสิบสองประจำทุกปี แล้วหลวงพ่อก็บอกว่าท่านชื่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ใครมากราบไหว้ ทำอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์ และสำเร็จทุกอย่างตามที่คิดไว้ ในขณะเดียวกัน ชาวบ้านอีกจำนวนมากที่มามุงดู ก็เอาขันน้ำมาให้ทำน้ำมนต์ แล้วเอากลับไปบ้าน พอเอาน้ำมนต์ใส่ลงในโอ่งน้ำ น้ำในโอ่งเกิดมีเสียงดังจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด ทั้งๆที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน และเป็นเช่นนี้ของทุกคนที่เอาน้ำมนต์ไป ต่อมายายเง็กกับชาวบ้านในตลาด ได้ว่าจ้างนายทวีดารารัตน์ ปัจจุบันถึงแก่กรรมแล้ว มาโบกปูนซีเมนต์ที่องค์หลวงพ่อ แต่ชลประทานในสมัยนั้นไม่ยินยอมให้ทำ หาว่ากีดขวางทางคมนาคม โดยขอให้ชาวบ้านโยกย้ายองค์หลวงพ่อไปอยู่ที่อื่น แต่ไม่มีใครกล้าย้าย จึงได้โบกปูนซีเมนต์ที่องค์หลวงพ่อจนสำเร็จ สำหรับคาถาเพื่อขอพรหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่า พระพุทธังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ พระธัมมังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ พระสังฆังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า กรมชลประทานได้มีคำสั่งให้เอารถขุดปรับทาง ทำถนนบนคันคลองจากท่าหลวง ถึงอำเภอหนองแค ระหว่างทางที่จะถึงองค์หลวงพ่อ รถได้ขุดไปรอบๆฐาน จนเกือบจะถูกองค์หลวงพ่อ ก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นทันที ฟ้าได้ผ่าลงมากลางวันแสกๆ ทั้งที่ปราศจากเมฆฝน คนขับรีบหยุดรถ แล้วกระโดดลงมากราบขอขมาต่อองค์หลวงพ่อ โดยไม่กล้าขุดดินใกล้องค์หลวงพ่ออีกต่อไป ชาวบ้านจึงศรัทธาเลื่อมใส เชื่อกันว่าหลวงพ่อมีความศักดิ์สิทธิ์มาก โดยต่างก็เชื่อกันว่าสามารถปกป้องคุ้มกันภัยได้ทุกอย่าง ใครมาบนบานขออะไรก็จะได้รับแต่ความสุข ความสมหวัง และสมความปรารถนากันทั่วทุกคน หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ประดิษฐานในวิหารริมคลองระพีพัฒน์ ไม่มีวัด ทุกปีในกลางเดือน สิบสอง ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันจัดงานประจำปีขึ้น สิบห้าวัน สิบห้าคืน ตลอดจนงานปีใหม่ก็มีการจัดงานเฉลิมฉลอง สิบห้าวัน สิบห้าคืนเช่นกัน สาธุชนท่านใดได้มาสักการะบูชา หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์สักครั้ง จะเป็นสิริมงคลและเป็นบุญไปตลอดชีวิตนี้ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา